ไม่มีรายได้เข้าเลย
ครับสวัสดีครับ ผมก็กันตรึมน้องใหม่เนาะครับกันตรึม ก้องสหรัฐบาทก็สมพเยอสเลงเมโอเยตาเสเรนเยิงเนาะมันทาอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษบาทก็ ช่วยเชียร์ช่วยชมบาทไงในก็บานออดคุณบาทช่วยสืบสานอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีเมืองสุรินทร์บาทกันเยิง ต้องอ้อหอยบาทเขมรเยิงอีสานใต้บาทช่วยสืบสานวัฒนธรรม บานเลงกันตรึมเนาะบาท มันทาบัง ได้ตรัวบังกันตรึมครบคเนียบาทก็ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมสืบสานบาทก็ขอเชิญชวนบาทเด็กๆน้องใหม่รุ่นใหม่เนาะบาทก็ยุคนี้เวีย เจตาทันสมัยโตเนาะบาทก็ช่วยคเนียอนุรักษ์วัฒนธรรมบาทมันพลิก สระเสรเยิงเนาะบาทช่วยคเนียบาทก็เมียนโอ้ยพเนอเตบาทก็สมพเนอ กระตรึมน้องใหม่พ้องบาทปุงตะหัดทำไมกระใจประสาเนาะพเนอสเลงเมเอาเยตาสระเสร เขมรเยิงบาทก็ ไงในก็อรคุณอย่างจีนับบาททางดีเจ อาจารย์ หนุ่มเมืองสุรินทร์เนาะบาทอรคุณบาท ก็มันเมียนโอ้ยพเนอเตบาทเมียนแต่สเลงเจรงเสรกเนาะกันตรึมบาท ขมาดก็รับต้องอ้อต้องกันตรึมโบราณกันตรึม วาไรตี้แนวเสด บาท โนหอยบาท <laughs> ขมาดกำซอยเจ๊ใหญ่เตบาทก็อรคุณเด้อบาทกรบคเนีย วัฒนธรรมอีสานใต้ ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ ขมาดก็ยี่มันเมียนช่องเต้ก็ Facebook ก็สหรัฐอยู่ดีบาทก็อรคุณเด้อบาทขอบคุณครับอรคุณ
สวัสดีครับนะผมครูแจ็คกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับ วันนี้ก็มาร่วมบรรเลงกันตรึมครับพื้นบ้านที่สวนไหมนะครับ งานตลาดเขียว วันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์ที่อยู่ ที่จังหวัดสุรินทร์พร้อมกับศิลปินในพื้นที่ครับ วันนี้งาน เล็กๆน้อยๆครับ มาช่วยสืบสานวัฒนธรรม คือเอากันตรึมมาบรรเลง ในงาน สวนไหมนะครับ ก็ได้งบจากอบจ.นะครับ มาร่วมกันสนุกสนาน ก็ฝากถึงแฟนคลับ ลิเกด้วยนะครับ ก็อย่าด่วน ลืมกันนะครับ ช่วงนี้ เราก็ยัง ทำการแสดงไม่ได้นะครับ ก็ต้องฟัง นะฮะผู้ใหญ่ ว่าจะให้ ทำการแสดงตอนไหนก็คิดถึงแฟนคลับทุกท่านนะครับ ก็พร้อมที่จะรับงานทุกเมื่อครับ ช่วงนี้ เปิดตอนไหนเล่นตอนนั้นนะครับเปิดตอนไหนเล่นตอนนั้น ไม่ได้หายไปไหนตอนนี้ก็ให้ศิลปินไปทำมาหากินก่อนนะครับ พวกเราก็คิดถึงแฟนคลับนะฮะคิดถึงเวทีการแสดงนะครับ รอแล้วรอเล่านะครับ นะ ยังไม่ได้เล่นสักที อาจจะมีการไลฟ์สดทักทายแฟนคลับบ้างนะครับ แต่ก็ ยังรอโอกาสที่จะได้ทำการแสดงเต็มวงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ นะฮะว่า จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับเจ้าภาพที่จองงานไว้แล้วนะครับ ที่ทำการแสดงไม่ได้เราก็ให้สิทธิ์นะครับ เก็บสัญญาไว้นะครับ ช่วงไหนที่สามารถทำการแสดงได้ท่านก็ค่อยมาทวงถามนะครับหรือใช้สิทธิ์ในการแสดงนะฮะ คิดถึงแฟนคลับทุกท่านครับ โอเคครับสวัสดีครับ